อินทรา ทรงงามโสภา ทรงนั่งบนบานเอา ลังทรง งามกนก นกหาด เรือระหง งามดุม งามวง งามรูปมังกรโอ งอนงาม สีแก้ว แววสีวับมาวาม สีพลอยเพชรนะคราม สีมรกตโน สดนาเสีย รายแพรวแก้ววิเชียนโมรี พรายพราวรัศมี พรายสีสุวรรณโอ พรายตา บัดนั้นเชื่อ พระรามก็รวบรวมเหล่าสวาวานร เดินทางไปยังกรุงลงกา เพื่อ นำสีดากลับคืน หนังตัวใหญ่ก็เรียกว่าหนังรถนะครับ
เอาแมมของหนูไปก็ได้ค่ะ เมื่อกี้มีคนเอาไปแล้ว เอาแมมหนูไปก็ได้